なんだこれいいよこれ。初めて。うん。これが、ほら、印刷印刷したってね初版本ってさ。二回目三回目五回目って発行ね印刷の発行したの。たくさん発行だ。みんなが学所に学所に一緒に入って。その時にこっちを信じで、その後にこっちが。あの総裁一課に七日間だけ滞在して、でも。 อ่ะคิโอรวะเนี่ยไอศครีมไอติ่ใช่นอアイスครีมคืออะไรี่ไอศครีมี่อไอคือไรีมคือไออรอมไมคอไ หอยแครงค่ะน้องยู้หอยหอยแครงแบ่งมาให้มิดมๆหน่อยๆแบ่งปะลาล้ามาให้อีกอเอาอาคิโอมาฝากค่ะพอดีวันนี้น้องทำความสะอาดทำงานเอาอะคิโอมาให้ดูหิวของมาให้อีก เขากลัวเขากลัวว่าอยู่กับป้าติ๋มสองคนกลัว uh, ป้าต ja ิ๋มจะคุยภาษาญี่ปุ่นฟังไม่รู้เขาถือหนังสือเอายิ่งหนังสือพี่มาด้วยค่ะเพราะว่านึกว่าพ่อใหญ่จะไปทำงานโอ้าวอืมก็ยนีเลยนังนี เป็นหน昨日読んอคัวว่าเถฟังภาษาญี่ปุ่นไม่んคุณปกติเมื่อวานนี้พ่อใหญ่ไปทางานฮะพ่อใหญ่ไปทางานก็เลยว่าเออจะเอาหลานาฝากพ่อใหญ่ไปทงานอยู่กับปติ2คน っっっっってててていいいいいいいほななななんんん、んん、すここここうううううううそだだよ、よちちははでしょ、あるるもも好き人のととらら、た小判本なんだ。

きれいなと汚いのがあるでしょ。うん、すごいね、あきトップおナスウィンテどうしたせき。めちゃめちゃうあそれ見ていてた間にできた。からくれないだけはちょっと見たいな。はい、これ、東京のサーフンだよ。おかえり。

何が何か何してないからわか,かんない。何が何がわかんないう俺もわかんないもんうんおが何ね何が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 何ね何が何がおが日が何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 がんが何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 がね。<laughs> 日本語が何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  หลานมานั่นไม่ได้มานานแล้ววันนี้หลานมาดีใจมากเลยลูกค้ากับธอ,ม,อมรุกก็สิสกันอ๋อธอมรุกก็สิสก่อนอือยายอ่เคียวนี่เก่งจริงเลยค่ะดูดิป้าติมยังไม่รู้เลยอะ่ะป้าติ๋มไม่ค่อยเก่งไม่เก่งเลขเลยป้าติ๋มติดศูนย์เวลาเรียนอะ่ะติดศูนย์เลยเลขอะ่ะดูดิโอ้ สุดยอดเก่งจริงๆเลยอะคิโอเอ้ยทำไมเก่งจังเนี่ยโอ้นี่เด็๋ยาอังกิษด้วยโอ้ราอัได้กนะ้รององใค้ด้อ้อ้ต้าองอ้ององตงงงอออ้ Vatican> ดูหนงสือมันก็ขนหนัสหนงนสือมาดูดิอ,อ,อันนี้แม่เ้ามาฝากหนังสือดูของหลานเ,เต็มเลยไม่ได้มานานละอากิโอเกงแม่ดูหน้านหลานชายหลานชายซุดหลอ่อคนหลอ่อตาหวานเียว คนหล่อคนหล่อป้าติม๋มกาำลังสอนกันหลานสอนหลานสอนให้เล่นเกมเขาใหญ่แกเล่นไม่เป็นนใะห้หลานสอนขนานี่้มาเจอยกอยากกินไอติมอยากกินไอติมโโตเลโตโก

もう出てきているよ。出てきてる？じゃあ早く抜かなきゃ。うん、その大人の歯がよ、この子供の歯があることによって変に出てくるんだよ。<ー>子供の歯を早く抜かないと、今大人の歯が出てきてるって言ったんでしょ。お、大人の歯か。うん、これ、母。この,の前じゃなかかなり前の。のうんあのおと。あの子供の歯歯がないとアルバッパ、アルバッパってなるんだよ กำลังนั่งคุยกันไอปัตโตไอปัตโตงกา่น่ถ้ามาทุกวันเนี่ยป้าติงคงได้ภาษาญี่ปุ่นเยอะแน่เลยอะเดี๋ยเขาอยากจะชิมกันมามามาจะหับุกเลยนะมามาว่าอมนนีมามาอเกียวมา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 วันมามาじゃないเนี่ยพ่อพ่อมาฟุตฟุตได้แล้วตอนนันราไมู้นี

แม่ไปทำงานก็เลยมาฝากไว้แต่เช้าเลยไม่ได้เจอกันตั้งนานไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งนานเลยหมาน้อยหลานชายนอนพักแนละ้วได้โต๊ะ โตัวความอุ่นดูหนังสือเขานักบัณฑิตใหญ่อันนี้ก็จะเป็นสต๊อกนะคะความอุ่นนี่เป็นท่อความอุ่นความอุ่นก็จะมานี้อันนี้เป็นคือเติมน้ํามันเติมน้ํามันนะคะไม่งั้นก็นหนาว น,น้องเอาหอยมาฝากค่ะมีอะไรก็แบ่งปันตลอดเลยหอยแครงเอามาฝากปลาติม๋มปะลาล้ากระพี้หอมแดงหอมแดงไทย เอาอากิโอะมาฝากวันนี้หิ้วของมาให้ปติมด้วยไม่อยู่ก็ไม่อยู่กับปติมต้องปิดผ้าปิดจมูกเลยนะโควิดต้องกันตัวเอง

ไม่ซือในกระเป๋าปาตินช่างให้สิ่งด้วยใจค่ะด้วยด้วยขอบคุณค่ะครั้งแรกนะคะมาในแพงมาก ขาเลี้ยงดูหลานขาเลี้ยงดูหลานด้ดิดดดสม หลานออโอ๊ยดูสิาแดงได้สามชั่วโมงเนี่ะเลี้ยงหลานได้เั้งเยอะเต็มเลยหาหแต่เดรอไม่มีอลไเนี่ย,ยเคก้กอีก